เดี๋ยวฝุ่นมาใส่ ให้บักม่วงเดือนสามบอกไม้สามคำแล้วผู้เฒ่าเพิ่นพา เฮ็ดมาตั้งแต่เดิม เอาฝุ่นมาใส่ให้ใส่หน้ายายมาแตนาแล้วยายก็มาให้ตัวบัดนี้ ยายมาให้เด้อนี่ เอาฝุ่นใส่ม่วงก่อนจะข้าว ให้มันได้ เป็นหน่วยดกๆโอ้
มาใส่ของรถวันคือปุ๋ยเนี่ยเออ
งาน เออ เอาฝุ่นใส่ให้มันก่อน เด้องามๆเด้อเป็น
ใส่ใส่ต้นนี้เท่า
หน่วยเด้อ บ่ไปใส่ดอกทั้งนั้น
ใส่ใส่ด้านนี้
ใส่หนีไปนี่ละ โอ้ย ให้มันเป็นดกๆเด้อ เป็น ให้มันติดดีๆโอ้ยเฮ็ดไป
ใส่อัน
ผู้เฒ่าเพิ่นพาใส่เดือนสามบอกไม้สามคำ เพิ่นให้ใส่ฝุ่นนาฝุ่นให้ฝุ่นนาฝุ่นสวน ใส่ต้นน้อยข้างหลังเจ้าก่อนถอยออก นี่ มะม่วงน้อยปลูกใหม่ โอ้ อ้าวให้เป็นด้วยดกๆเป็น ให้ติดดีๆ เป็นพาเห็ดเด้อผู้เฒ่า มื้อนี้เดือนสามบอกไม้สามคำ มายายก็ไปใส่มาแล้ว อันนี้มาให้
ฝุ่น
เอาฝุ่นฉีกว่า อ้าว เป็นสาบอกใบสามคำ เพิ่นให้ใส่ฝุ่นให้ฝุ่นหน้าตัว
เนี่ยตัวนี้ใส่รถนี่นี่
เขาเป็นพาเฮ็ดเนาะ เอายางขึ้นตัว คือประเพณีไว้ตัว คือมือเด็กน้อยบ่ใครถือดอก มันมาหาใส่เป็นคือเฮาดอก พ่อแม่พาเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่จ้ะ พ่อแม่พาเฮ็ดโอ้ตัวนี้ดอกดกให้ตา เอ้ย ไปจังตัวนี้ใครแน่เนาะ อ้าว งามเด้อให้จิตดีๆ หอดมือหอดวันสันวันดีแล้ว หลวงตาบอกไว้สามคำ เพิ่นได้ใส่หน้าใส่ให้พร้อม หน้าใส่มาแล้วมือเพิ่นดอกม่วง เอ้ยเป็นละลากับมีเขากำลังออกกับมีนี่ มันจะเป็นสองหุ่นนี่เนาะ
อืม
เออ กำลังสิจริงมาเบิ่งแถวนี้เบิ่ง อืม เห็นบ่นี่ โอ้ นี่ เห็นบ่กำลังเริ่มออก เออ ออกที่หลังนี่นี่แม่นยอดที่แม่นดอกนี่คิดว่า
ดอก
ดอกกะสิ
อืม
นี่สิว่าเป็นลายเนาะตาเนาะ กำลังเริ่มออกก็มี